โอ้ มาเลยเลยครับ หัวน้ำครับผม โอ้ ครับผมสวัสดีวันที่สิบสองครับผม สิบสองมิถุนาครับ อย่างใหญ่เลยครับนู่น อย่างใหญ่เลยครับดำเมี่ยมเลย สุดยอดเลยครับ ขี่รถดักครับผมเห็นแม่ เห็นแม่มันตอมเยอะก็ขี่รถหาเลยครับ บังดีเมื่อกี้เกือบไม่เจอเลยไปแล้วครับนี่ นี่ต้นอยู่นี่ ผมขี่เลยไปแล้วแล้วเหลือบกลับมาเห็น เพราะตรงนี้มันเป็นคอนเก่าครับ โอ้อย่างใหญ่เลยเพื่อน พุกแล้วครับ โอ้น่าจะงามด้วยซ้ำ ซูมให้ดูครับผม ครับ คอนเดิมเลยครับนี่คอนผมเอาเมื่อสองปีที่แล้วมั้งน่าจำได้ปีที่แล้วไม่ได้มา นู่นครับ หัวน้ำเบลเลอร์เลย โอ้ ย้อนแสงหน่อยนะครับพอดีเที่ยงพอดีเลยครับ โอ้เที่ยงพอดีนี่ใต้รังครับผม โอ้อย่างใหญ่เลย นี่ครับ เที่ยงพอดีครับตะวันตรงหัว นี่ครับมุมนี้เบลเลอร์เลยครับ มุมนี้เห็นอยู่ครับ โอ้โหเบลเลอร์เลย สุดยอดครับผม ฟุกแล้วฟุกแล้วที่สิบสองมิถุนาครับผมหัวน้ำเบลเลอร์เลย ลุยเลย ขึ้นต้นเล็กก่อนครับผม แล้วค่อยไปหาต้นใหญ่ เบลเลอร์เลย ไปต้นใหญ่แล้วครับ โอ้ หลังใหญ่จริงครับเพื่อน เดี๋ยวไปถึงงานตรงนี้ ถึงงานตรงนี้ก็ ค่อยจุดครบครับ ตีใจเย็นๆครับผม โอ้ขู่แล้วครับ เดี๋ยวจุดครบเลย ดึงหน้ากากลงก่อน หูวู้เลยครับ เดี๋ยวพักก่อนครับผม นู่นอยู่ข้างบนครับ เดี๋ยวจุดไม่ติดครับผม ครบก่อนเลย โอเคครับผมติดแล้วไปครับ ดูไปนิดหน่อยครับผม โอ้โหลงมาใส่นัวเลยครับ ลงมาใส่นัวเลยครับ รีบขึ้นครับผม ลงมาแล้วรีบขึ้น โอ้ มาเลยเลยครับ มาเลย นะครับ ลงนะครับผม โอ้ ลมแรงเลยครับ มุด น้ำก่อนครับ เพิ่งดู อู้เกสร เรื่องที่สอนก่อนครับ ครับผม โอ้หัวน้ำ เบลเลอร์เลยครับ ครับผม เยอะแล้ว มีล้างไม่ได้ เริ่มหมดแล้วด้วยครับ โอ้หัวหน้าตัดยังไงเนี่ย ทำสองงามเลยครับ สองก้อนครับผม ใช้หัวหน้าสองก้อนครับ ใส่กันนัวเลยครับตอนนี้ ได้แล้วครับก้อนแรก โอ้ โอ้ ผึ้งอยู่ต้องรีบเล่นน้ำหวานครับ ใช้ก่อนครับ โอ้ เหมือนมีคนจะมาเอาแล้วโดนครับผม ก้อนที่สองครับ ไม่รู้ใส่ได้ไหม ลองวัดดูก่อนครับ โอ้ ก้อนที่สองก็ไม่ได้ครับผม ขยับไปอีกหน่อยครับ อีกการหน่อยนะครับ มีสองไม่พอได้อยู่ครับ มีตาครับผมติดตา ได้อยู่ครับก้อนที่สอง โอเค โอ้ ติดบวกครับผม สวยงามจริง ครับ ขอลังครับผม ขอลังขอลัง หนึ่งชิ้น โอ้ ครบ ทำก่อนครับ ตอนนี้ขาระบมไปหมดแล้วครับกางเกงทะลุ พอเราเล่นถึงน้ำแล้วก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วครับ เดี๋ยวเอาเชือกมาไว้โรยก่อนครับ ลืมเชือกโรย ขอแล้วครับตัวอ่อนสวยๆว้า ผมเสียกันเลยครับ โอ้เหมือนไฟจะไหม้ขาครับผม ร้อน หนึ่งชิ้น ขออีกชิ้นหนึ่งครับ มีคนมาเอาแต่โดนเล่น ไปหนึ่งครับผม เดี๋ยวน้ำหวานค่อยไปซ้อนถุงข้างล่างครับ โอเค ใส่ก่อนครับผม โอเคครับ ผมจะหย่อนลง แล้วครับ ลืมเก็บมีดโอ้ ต้องรัดได้หลายทบนะครับ หนักน้ำหวาน ค่อยครับผม เดี๋ยวแสงครบก่อน ไปถึงพื้นนะครับ โอเค ถึงพื้นปลอดภัย เดี๋ยวขาด ไปครับผม ลงครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม โอ้ ครับผม <coughs> เนี่ยดับครบดับไฟเรียบร้อยครับผมสนิทครบแล้วครับ ดับสนิทครับผมเดี๋ยวไปดูใต้ต้นก่อนครับผม โอ้ หัวน้ำสองก้อนครับผมซ้อนถุงเรียบร้อยแล้ว โอ้ เดี๋ยวไปชั่งดูครับผม ก้อนนี้ก็น่าจะสี่บวกเกือบห้าแล้วครับนี่ เดี๋ยวไปชั่งดูครับ อันนี้ก้อนที่สอง เอออีกก้อนครับผม โอ้ หนัก โอ้โหสุดยอดครับผม ยกแทบไม่ไหวครับ โอ้ฟุกจริงๆครับผมเพื่อน โอ้นี่ครับหนัก ยกไม่ไหวเลยครับ โอ้ เหงื่อโชกเลยครับ โอ้ฟุกจริงๆครับผม โอ้ ตามอยู่ตั้งนานครับ เห็นบินตัดไปตัดมาก็ เดินดูไม่เจอก็ดักขี่รถมาดักเจอเฉยเลยครับ ฟุกเลยครับ ไปครับเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมดุ จริงๆครับเต็มขากางเกงเลยครับนี่ เด็กในทั้งนั้นครับ เด็กในเสื้อก็เต็มเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปดูใต้ต้นอยู่ก่อนออกครับผมผมดับครบเรียบร้อยแล้ว ดับครบเรียบร้อยแล้วครับผมเพื่อน โอ้โหฟุกเลยครับอย่างนี้เลยสุดยอดเลยหัวน้ำ คักคักคักสุดยอดคักขนาด มาครับถึงบ้านละ เดี๋ยวชั่งดูเลยครับก้อนแรกเลยช่ำๆตาชั่งตรงครับผม ก้อนแรกอืด ห้าโล ก้อนแรกห้าโลครึ่งครับผม ห้าโลครึ่ง หลังเบลเลอร์เลยครับโอ้โห ฟุกเลยครับตังเดียวกลับบ้าน ก้อนที่สอง อึ๊บ ห้าโลครึ่งเหมือนกันครับเป๊ะเลยโอ้โหเหมือน โอ้หก เหมือนตวงไว้เลยครับห้าโลครึ่งเหมือนกันครับสิบโล สิบเอ็ดโลครับผมลังนี้ สิบเอ็ดกิโล โอ้แจ่มเลยครับ สองก้อน